สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามา รับชมพระเครื่องในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับ พระนะครับหลวงปู่ทวดวัดทรายขาว รุ่นสร้างมณฑปนะครับ ปีพ.ศ. 2540 นะครับผม ซึ่งเนื้อว่านนะครับ รุ่นนี้นะครับถือว่าเป็น รุ่นยอดนิยมของวัดทรายขาวนะครับ ถ้าเปรียบกับวัดช้างให้นะครับ ก็จะเป็นเนื้อว่านรุ่นแรกปี 97 นะครับ แต่ถ้าเป็นอาจารย์นองนะครับ รุ่นเนื้อว่านที่เรียกได้ว่ายอดนิยมที่สุดนะครับ ก็จะเป็นนะครับรุ่นสร้างมณฑปนี้นะครับผม องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ เขาเรียกว่า พิมพ์ใหญ่ A เนื้อว่านนะครับ หนังสือลงไว้เลยนะครับ ว่าเป็นพิมพ์ใหญ่ A เดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบพระก่อนนะครับ แล้วก็ให้ดูที่กล่องก่อนนะครับผม เพื่อรีวิวให้เรียบร้อยนะครับ ดูกล่อง หลวงปู่ทวด วัดทรายขาว รุ่นสร้างมณฑปปี 40 เจ้าของเก่าเนี่ยเขาเขียนว่าทองนะครับ คำว่าทองตรงนี้เนี่ยหมายความว่าตะกรุดทองนะครับ เขาแยกของเขาไว้นะครับ ตั้งแต่ เช่ามาเลยนะครับผม เป็นพระที่เรียกได้ว่า สวยทั้งพระสวยทั้งกล่องนะครับ สภาพนี่ ดีมากนะครับผม ผมจะมาพูดให้ฟังนะครับว่าทำไมรุ่นนี้เขาถึงเล่นกันแล้วก็นิยมนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเอาจากหนังสือนะครับ ข้อมูลก่อนเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ วางกล่อง หยิบพระแล้วก็อ่านข้อมูลตรงหนังสือให้ฟังนะครับ หลวงพ่อทวดวัดทรายขาวรุ่นสร้างมณฑปพ.ศ. 2540 ความเปลี่ยนแปลงนะครับ ความเปลี่ยนแปลงของวัดทรายขาวมีอยู่อย่างต่อเนื่อง หลังจากท่านอาจารย์นองได้ทุ่มเทและบูรณะปฏิสังขรณ์ศาสนสถานต่างๆ มากมายเช่นศาลาการประเรียน ศาลาบำเพ็ญการกุศล วิหารอดีตเจ้าอาวาส หอระฆัง วิหารหลวงพ่อศิลา จตุรมุขเป็นต้น จนกระทั่งในปีพ.ศ. 2537 ได้เริ่มจัดสร้างมณฑปพระพุทธบาทจำลอง ขึ้น ซึ่งต้องใช้งบประมาณการก่อสร้างเป็นจำนวนมาก วงเล็บในหนังสือธรรมกิจโกศลพิธีพระราชทานเพลิงศพท่านอาจารย์นอง ระบุไว้ว่าใช้งบประมาณถึง 15 ล้านบาท ทางวัดทรายขาวโดยท่านอาจารย์นองจึงได้จัดสร้างวัตถุมงคลขึ้นชุดหนึ่งเพื่อนำรายได้สมทบทุนสร้างมณฑปของวัดทรายขาวให้แล้วเสร็จ โดยจัดให้มีพิธีปลุกเสกในวันที่ 26 เมษายน พ.ศ. 2540 ตรงกับฤกษ์เสาร์ห้า และท่านอาจารย์นองได้นั่งปลุกเสกเดี่ยวภายในอุโบสถหลังเก่านานกว่า1ชั่วโมง และท่าน <coughs> ยังได้กล่าวถึงวัตถุมงคลรุ่นนี้โดยเฉพาะพระเนื้อว่านที่ใช้เนื้อว่านสูตรเดียวกับ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านวัดช้างให้รุ่นแรก พ.ศ. 2497 ว่า พระรุ่นนี้เนื้อดีมากต่อไปจะดัง นี่คือข้อมูลนะครับ ในหนังสือของอาจารย์นอง เล่มม่วงใหญ่นะครับที่เป็นมาตรฐานที่สุดนะครับหน้า248นะครับผม นี่นะครับผมอ่านให้ฟังเลยนะครับหน้า248นะครับ เจตนาการสร้างดีนะครับนำไปสร้างศาสนสถานนะครับผม และพิธีเนี่ยดีด้วยนะครับปลุกเสกที่อุโบสถหลังเก่านะครับตรงกับฤกษ์เสาร์ห้าอาจารย์นองปลุกเสกเดี่ยวนะครับ ชั่วโมงกว่านะครับผม และท่านได้กล่าวถึงเนื้อว่านรุ่นนี้นะครับไว้ว่า มีสูตรเดียวกับปี97นะครับเนื้อดีมากต่อไปจะดังนะครับผม แล้วนะครับ ข้อมูลนะครับ ข้อมูล คือนะครับ จำนวนการสร้างเนี่ยผมจะพูดให้ฟังนะครับแล้วก็พิมพ์พระนะครับพระเนื้อว่านเนี่ยมีสร้างด้วยกันทั้งหมดนะครับ3พิมพ์ คือพิมพ์สี่เหลี่ยมหลังสถูปกรรมการ พิมพ์ใหญ่ A เนื้อว่านนี่แบบนี้นะครับที่ผมเอามาให้ชมนี่แล้วก็พิมพ์พระรอดนะครับผม พิมพ์สี่เหลี่ยม หลังสถูปนะครับเป็นพิมพ์กรรมการเนี่ย ฝังตะกรุดทองคำนะครับสร้าง79องค์ ฝังตะกรุดเงิน 1,999 องค์ ส่วนพิมพ์ใหญ่ A แบบนี้นะครับ พิมพ์ใหญ่ A แบบนี้ ตะกรุดทองคำสร้าง779องค์ตะกรุดเงิน 4,779 องค์ พิมพ์พระรอดนะครับตะกรุดทอง779องค์ ตะกรุดเงิน 4,779 องค์ อันนี้ก็เป็นตะกรุดทองคำนะครับ ก็เป็นหนึ่งใน779องค์นะครับผม นี่คือตะกรุดทองคำนะครับ พระรุ่นนี้มีข้อสังเกตนะครับถ้าเป็นพระเดิมๆดูง่ายๆนะครับผม พระเนี่ยเราดูเกแท้กันได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าการที่เราจะดูตะกรุดนะครับว่าเดิมหรือไม่เดิมเนี่ย แบบเขาเรียกว่าพระแท้เบสิกนะครับ ต้องเดิมด้วยนะครับ ที่ผมชอบนะครับคือ เมื่อนะครับเราปั๊มพระกดพระเสร็จเนี่ย เราจะทำการสอดตะกรุดนารายณ์แปลงรูปทีหลังใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนที่เขาทำเนี่ยเนื้อว่านเนี่ยยังไม่แห้ง ยังชื้นยังเปียกอยู่นะครับผมเขาก็จะทำการสอดตะกรุดเข้าไปนะครับ แล้วก็เหมือน พอแตะตะกรุดเข้าไปดันเข้าไปเสร็จนะครับก็จะแบบ มีเนื้อว่านนะครับ ที่มาฝังตะกรุดอยู่ เหมือนใส่ตะกรุดเข้าไปเสร็จก็มือแตะแตะแตะนะครับผม อันนี้จะเป็นตะกรุดทองคำที่ดูง่ายนะครับผม แต่ข้อสังเกตนะครับ คือมันจะมีพวกหัวใส ถอดตะกรุดนะครับผม สอดตะกรุด ดึงตะกรุดออกเอาตะกรุดเนี่ยเอาตะกรุดเงินออกนะครับแล้วใส่แผ่นทอง นะครับเข้าไป พอใส่แผ่นทองเข้าไปเนี่ย ตะกรุดมันจะลอยนะครับผม มันจะไม่แบบว่าฝังอยู่แน่นเป็นแบบเดิมๆดูง่ายๆแบบนี้นะครับ อันนี้มันจะมีเนื้อว่านฝังอยู่ ให้ดูนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะมีเนื้อว่านฝังอยู่ดึงถ้าดึงออกมาเนี่ยอันนี้ถ้าดึงออกมาเนี่ยเนื้อว่านตรงนี้หลุด ติดตามออกมาเลยนะครับ ถ้าแบบนี้มีเนื้อว่านฝังอยู่นะครับ เรียกได้ว่า เดิมสุดๆนะครับดูง่ายนะครับ นี่ก็เป็น1ใน779องค์แล้วพระรุ่นสร้างมณฑปเนี่ย ดำๆนะครับแบบนี้จะเป็นเนื้อโซนดูง่ายนะครับแล้วก็ จะ เขาเรียกว่าเลี่ยมทองสวยฝ่าแล้วคนที่เล่นสายอาจารย์นองเนี่ย ก็จะชอบผิวแบบดำๆนะครับแต่จริงๆแล้ว มีทั้งดำและเทานะครับผม มันขึ้นอยู่กับการเก็บนะครับว่าเราเก็บพระไว้ในอุณหภูมิแบบไหนนะครับถ้าร้อนแห้งนะครับ พระยังไงนะครับก็ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ ออกมาเป็นเขาเรียกว่ามีไขว่านขึ้นนะครับพระเนื้อนี้เป็นเนื้อว่านคุกลักนะครับผม แต่ยังไงก็ มันเปลี่ยนแปลงได้นะครับเพราะว่าพระเป็นเนื้อว่านนะครับ ไม่ใช่เนื้อโลหะนะครับผม แล้วพิมพ์นี้นะครับเขาถอดพิมพ์จากพิมพ์ใหญ่ A เนื้อว่านนะครับปี2497เป็นพิมพ์ใหญ่หัวขีดนะครับ นี่เราจะเห็นขีดตรงหัวนี้เลยนะครับผม ใช้พิมพ์97นะครับ พระนี่เป็นพระพิมพ์เดียวกับปี97เนื้อหามวลสารสูตรเดียวกับปี97อาจารย์นองเลยนะครับบอกว่าพระรุ่นนี้นะครับเนื้อหาดีมากนะครับต่อไปจะดัง แล้วพระรุ่นนี้เขาปลุกเสกดีนะครับพิธีเสาห้า อาจารย์นองปลุกเสกเดียวนะครับ องค์นี้ ถือว่าพระเนี่ยสภาพแชมป์นะครับผม เป็นสภาพพระที่ดีมากนะครับ หลายๆองค์นะครับที่ผ่านมือผม ปากไม่ติดนะครับ องค์นี้ตาปากจมูกติดนะครับผม ถือว่าเป็นพระที่ฟอร์มดีอีกหนึ่งองค์เลยนะครับ รุ่นสร้างมณฑปนะครับพระยอดนิยมของวัดทรายขาวนะครับผม ปึ๊กเลยนะครับดูเนื้อนะครับ เนื้อเขาดีมากนะครับองค์นี้ เนื้อดีพิมพ์สวยนะครับแล้วก็ไม่แตกไม่หักไม่ลานไม่ล่อนนะครับหลายๆองค์นะครับหลายๆองค์นะครับ คือพระเนี่ย เมื่อสอดตะกรุดเข้าไปเสร็จมันจะระเบิดมันจะลั่นนะครับ แต่ว่าพระองค์นี้นี่ ไม่มีเลยนะครับถือว่าสภาพสมบูรณ์แบบนะครับผม เป็นตะกรุดทองซะด้วยนะครับ จี๊ดเลยนะครับผม องค์นี้ได้ที่หน้าตานะครับหน้าตาสวยแล้วเนื้อแน่นเปี้ยนะครับ ยอดนิยมนะครับผม ถือว่าเป็นองค์ครู ที่เอามาลงในช่องนะครับแล้วก็สมบูรณ์แบบอีกหนึ่งองค์นะครับผมพระสภาพนี้ไม่ได้เจอง่ายๆนะครับ <coughs> และที่สำคัญตะกรุดเดิมด้วยนะครับผมเจ้าของเก่าเก็บดีมากนะครับ คำพูดของเจ้าของเก่านี่ผมยังจำได้เลยนะครับเขาบอกว่าเขาฟิตมานะครับ แต่ว่าพี่จ่าฟิตฝ่าผม นี่นะครับ ผมต้ององค์นี้ต้องเช่ามาลงในช่องนะครับ เพราะว่า ช่องนี้ผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้นอะไรมากขึ้นนะครับก็จะเขาเรียกว่ามีพระดีๆมาให้ดูนะครับเป็นมาตรฐาน เพื่อให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมนะครับ ดูหน้านะครับ กลมบล็อกเลยนะครับ ไม่มีว่านหลุดล่อน เนื้อดีนะครับ องค์นี้ผมก็ชอบแบบส่วนตัวด้วยนะครับ ก็นำมาให้ชมนะครับผม ถือว่าเป็นทีเด็ดอีกหนึ่งองค์นะครับพร้อมกล้องเดิมนะครับ มาขนาดนี้แล้วนะครับผม ก็เป็นพระที่สวยอีกหนึ่งองค์นะครับสร้างน้อยนะครับ799องค์เท่านั้น องค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมเปิดราคาไว้ที่ 30,000 บาทนะครับผม สนใจโทร 098-8541366 เชษนะครับผม แล้วพระรุ่นสร้างมณฑปนะครับ ถ้าเนื้อว่าน <coughs> นะครับต้องเล่น นี่นะครับ พิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับ <coughs> พิมพ์ใหญ่พิมพ์พระรอด <coughs> โทษทีนะครับ ใช้เสียงเยอะไปหน่อยนะครับผม แล้วก็เป็นยอดนิยมอีกหนึ่งองค์นะครับผม ก็จะเป็นรุ่นเห็นไหมครับนี่ หลวงพ่อทวด รุ่นสร้างมณฑป26 เมษายนนะครับ นี่ตรงกับหนังสือเปี้ยๆเปี้ยๆเลยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเบ้าทุบนะครับผม เป็นพระ <coughs> โลหะนะครับ ยอดนิยมของอาจารย์นองอีกหนึ่งรุ่นนะครับ กล่องเขาก็กำมะหยี่สวยเลยนะครับผมเมื่อกี้เสียงผมแตกเลยนะครับเนี่ย ใช้เสียงในการพูดนะครับเพื่อให้มันชัดเจนนะครับ กล่องเขากำมะหยี่สวยนะครับ สร้างมณฑป เนื้อนวะโลหะ นี่นะครับ นี่คือยอดนิยมเลยนะครับผมสร้างเพียง999องค์ <coughs> เท่านั้นนะครับ พระรุ่นนี้ผิวเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ จะออกดำๆแดงๆแบบนี้นะครับผม เป็นรอยองค์อยู่บนฐานบัวนะครับ องค์นี้สวยนะครับดูหน้าตานะครับผม เบ้าทุบหล่อแบบโบราณนะครับ พระหล่อโบราณเนี่ยมาสุดได้เท่านี้จริงๆนะครับ เป็นยอดนิยมนะครับรุ่นนี้คนที่เล่นอาจารย์นองเนี่ยจะห่วงกันมากนะครับเพราะว่าสร้าง999องค์เท่านั้นนะครับ ฐานบัวสวยๆนะครับผิวไฟ มีตอกโคดนะครับ ที่สังฆาติ ดูหน้าตานะครับองค์นี้หน้าตาสวยนะครับ ด้านหลังนี่นะครับ ผิวดีนะครับองค์นี้ ไม่ผ่านการใช้งาน พระจำไว้นะครับผิวต้องเป็นแบบนี้นะครับรุ่นนี้ ผิวลื่นๆผิวลื่นๆจบนะครับรุ่นนี้จะต้องเป็นตะปุ่มตะป่ำแบบนี้นะครับผม เพราะว่าเป็นพระหล่อแบบโบราณนะครับ โค้ดณที่สังคติแล้วก็มีการรันหมายเลขนะครับ668นี่นะครับผม668คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป สร้างมณฑปนะครับผมแล้วก็เป็นยอดนิยมด้วยนะครับที่ผม นำมา ให้ชมนะครับผม สร้างมณฑปอาจารย์นอง ปี 40 อันนี้เป็นโลหะนะครับองค์นี้นะครับ668เนี่ยถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ผมเปิดราคาไว้ที่ 27,000 นะครับผม นี่นะครับ 27,000 นะครับ ส่วนเนื้อว่านนะครับ 30,000 นะครับตะกรุดทอง สวยแบบนี้ ไม่รู้ว่าปีนี้จะได้อีกหรือเปล่านะครับ พระไม่ได้เจอง่ายๆนะครับผมบอกเลยว่าสุดจริงนะครับองค์นี้ 30,000 นะครับ ประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผม สนใจโทร 098-8541366 เช่นนะครับ แล้วก็มีพระเครื่องในช่องนะครับอีกมากมายเลยนะครับเชิญพี่ๆเพื่อนๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ